สวัสดีจ้า น้องมด รสริน พามาชมทะเลหมอก บรรยากาศหลังฝนตกของวันที่ 2 กันยายน เบิ่งทุกคน ปานมาอยู่ในเมฆหมอก อยู่ในดงสวรรค์เอาโลด เบิ่งดูพุ้นน่ะ เห็นบ่ภูเขาพุ้น อ๋อ สวยงามอีหลีเด้อจ้านี่ ตะเว็น 5 โมงแลง บรรยากาศอยู่หน้าบ้านนี่ บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน เขาพุ้นน่ะ เต็มเลย พามาย่างเบิ่งทางพี้ ป๊าด ขาวจานพานอยู่ มีแต่หมอกไอ เขาเอิ้นหมอกบ่ ไอ พุ้นน่ะ บ่เห็นเขาเลยพุ้น ปานในโทรทัศน์เอาโลดพี่น้อง พุ้นน่ะ วิวสวย วิวสวย อีกฝั่งหนึ่งนี่นี่ พามาย่างเบิ่งทางนี้ นี่ต้นไม้ใหญ่ ทางนี้บ่เห็นว่ะ ทางนี้บ่มี นี่ทางนี้บ่มีอะ มีแต่ทางนี้ล่ะงาม กับอยู่หน้าบ้าน สวยอะ ต้นสำสาใหญ่ มา จับเบิ่งแหน่เด้เนาะ เป็นจั่งใด งามบ่ พุ้นน่ะ ขาวจันทร์พานอยู่ ฝนตกใหม่ หม่องนั้นยังเป็นเขาอยู่ เห็นบ่ ต้นไม้หลาย ต้นไม้ มันขึ้นมาข้างเทิงพี้ มันไอขึ้นมาข้างเทิง สวยงามอีหลีจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ เอามาให้เบิ่ง